ค่ะหลายคนอาจสงสัยว่าการเป็นผู้ช่วยทันตกรรมในคลินิกอินเตอร์แบบ Digital Dental Center เราได้รับโอกาสและได้รับอะไรบ้าง วันนี้มาฟังกันนะคะ ก่อนหน้านี้เนิร์สทำงานกับงานบริการต่างๆ มากมาย แต่ว่ายังไม่ได้คล่องในภาษาอังกฤษหลังจากได้ทำงานกับคลินิก Digital Dental Center ที่นี่เขาก็จะมีคนไข้ต่างชาติมากมายหลากหลายสัญชาตินะคะ เนิร์สก็ได้รับทักษะมากขึ้นในการพูดภาษาอังกฤษหรือสนทนากับคนไข้ และก็ได้พัฒนาในทันตกรรมด้านอื่นๆด้วย ก็ทำให้เก่งมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่ยังกังวลว่าจะเข้ามาทำงานที่คลินิกนี้ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถึงคุณจะยังไม่เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเรามาฝึกที่นี่ได้ค่ะ ว่าเราจะพูดยังไงได้บ้าง เพราะที่นี่มีคนไข้ต่างชาติให้สนทนาทุกวัน คุณหมอพูดเป็นภาษาอังกฤษทุกวันค่ะ เราสามารถซึมซับและเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้ขึ้นทุกวันนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ที่ไลน์ข้างล่างเลย บ๊ายบายค่ะ